โชคดีสาม สองหนึ่งไป
ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย ดันไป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  ดันไป ดันไปอีก ไปอีกอย่าหยุดไปอีก
ไปอีก
ไปอีก
ไปอีกจกไปอีก
ที่ลี่เลย สุดยอดการเดินทางนะครับ
ยังไปครับยังไปต่ออยู่ยี่สิบสามปียังมาก้มนะครับ
ยี่สิบสามวิยังบกกลมครับ
ลางป้า
ล่างไป
นี่แล้วหมองมันชนะหมองเลยหมองมันกลับไปใหม่นี่ล่ะ
อ่ารอลุ้นรอเชียร์นะครับข้อดีมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับ ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ
อาการเดินทางถือว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง
ยอดนะครับข้อดีนะครับ
นั่งอยู่ในฐานนิดเดียวนะครับ สปีดโต ตีเส้นขีดเส้นขึ้น ระบบการทำงานเรื่อง พอสู่ข้อโจ
โอ้ยข้อโจข้อ
โยกดันโตนิดๆเบียดออกด้านขวามือ
ดันตัวนิดๆอ่า
วัดจางออกแหลมออก
อ่า
หางดี
อ้าวหางดีครับเบื้องต้นครับแก้วครับ
เอาเลยเพราะว่าราคามันถือ
เฮ้อแก้ว
ได้จังไหนวะ
สี่ร้อยผ่านไปแล้วนะครับผมเบาเป็นเบานะครับผมมองเลยหาซีปูเลยนะครับผมสูสีกับแอดเทวดาเลยนะครับ
เอาจุดถอยชนะเพื่อรอดเด้อ
ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้ายนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไร
พอผมฟังครับ ครับไฟ
รอลุ้นรอเชียร์ครับ
อ่าบังไฟของพุ่มนรินทร์สิงห์บางทรายหนึ่งในเงินสองแสนท่าน
อ่ะ
กับ
บายใจบายใจ
แอดเทวดาพุ่มนรินทร์ เขาทำเนียบแล้ว
ได้ได้ต้องเต้นพอดี เลขที่ว่านั่นว่ามันคักละละมง
ถามแล้วแน่นอน
เออ นี่ละ เลขที่ ผมว่าเนี่ย
ตึม
สี่ร้อยห้าสิบสาม
สี่ร้อยห้าสิบสามหวานเจ
สี่ร้อย
ี ยบ
ห้าสิบสามเยี่ยมมาก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ